มาค่ะ กลับมาคุยกันต่อว่าด้วยเรื่องของเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยความตึงเครียดตามแนวชายแดนไม่ว่าจะทางฝั่งของอีสาน หรือว่าลงมาทางฝั่งตะวันออกมาทางสระแก้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม อยู่ระหว่างการประชุมหลายวงเลยตอนนี้ เจ บี ซี จี บี ซี แล้วก็การประชุมอาเซียนซัมมิตในช่วงสิ้นเดือนนี้ด้วยนะคะ ท่ามกลางการประชุมที่เกิดขึ้น ท่ามกลางการที่กัมพูชาถูกโลกล้อมถูกกดดันเรื่องการปราบปรามสแกมเมอร์หลายคนก็ออกมาวิเคราะห์นะคะว่าเนี่ยเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยคือก่อนหน้านี้ทั้งทั้งสองผู้นำของกัมพูชามักจะออกมาตอบโต้
อืม
แต่พอมาถึงเรื่องนี้ดูเขาจะนิ่งลงไป
ค่ะ
แล้วก็ท่ามกลางความพยายามในการที่จะหาทางออกให้กับเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้กระทบกับการเมืองในประเทศก็ด้วย จริงๆเรื่องนี้พี่เล็กวาสนา
ใช่ค่ะ
มาคุยกับเราเมื่อคืนนี้นะคะ คุณผู้ชมในรายการเรื่องใหญ่ Live Talk นะคะ มีการเปิดเผยถึงแหล่งข่าวระดับสูงนะคะ ของกองทัพบกที่ถูกระบุว่าได้รับการติดต่อจากคุณมาเน็ตนะคะ ส่งสัญญาณมาอยากจะคุย อยากจะหาทางออกให้กับเรื่องนี้กันแล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านของพี่เล็กนะคะก็พูดในรายการบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมบอกว่ากรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาโดยการประชุม
อืม
เจ บี ซี แล้วก็ จี บี ซี ที่มากำหนดในช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นผลมาจากสหรัฐนี่แหละค่ะโดนัลด์ทรัมป์ที่ตั้งธงนะคะว่าไทยและกัมพูชาต้องลงนามในประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาซึ่งทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการเห็นการลงนามของไทยกัมพูชาในการลงนามข้อตกลงสันติภาพโดยมีตัวเองแล้วก็นายกอันวาอิบราฮิมประธานอาเซียนยืนเป็นประธานด้วย
อืม
โดยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการประชุมสี่ฝ่ายสองครั้งแล้วคือมันจะเป็นผลงานภาคต่อไปของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อันวาอิบราฮิมนะคะของกัมพูชา
อ๋อ อืม
แต่ว่ากัมพูชาเขามีฟอร์ม
คือบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะมาตกลงสันติภาพกันเลยก็คงจะไม่ได้
เออ
ก็เลยต้องมามีข้ออ้างค่ะ ทั้งเรื่องของ เจ บี ซี จี บี ซี ว่าทุกอย่างเนี่ยผ่านขั้นตอนของการเจรจาแล้ว จะเห็นว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาพี่เล็กบอกว่า ทางฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาเนี่ยพอมีข่าวว่าจะมีการลงนาม เขาก็ออกมาตอบโต้เลยทันทีว่าเขาจะไม่ลงนาม แม้แต่ข้อตกลงหยุดยิงที่ผ่านมาก็ด้วย
ភាគ រយ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตกลงอะไรกับเรา
រឿង
และบอกว่าถ้าไทยยังละเมิดหรือมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่เขาก็จะไม่ยอม
ទឹកជំនន់ យើង ត្រូវធ្វើ យ៉ាងណា ទប់កុំ ឲ្យរីក
ซึ่งส่วนตัวหมายถึงพี่เล็กนะคะมองว่านี่คือการแสดง
រក វិធី នៅកន្លែង កើតហេតុ កាត់បន្ថយ
เออแล้วก็เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่า
ផល ប៉ះពាល់ ដល់ ប្រជាពលរដ្ឋយើង ឲ្យបាន
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงในกองทัพบกได้รับการติดต่อจากฮุนมาเน็ตนะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานี่แหละค่ะติดต่อมาเพื่อขอเจรจาเพราะว่าอยากจะหาทางลงแต่ที่ต้องแสดงออกแบบนี้เพราะเขาก็กลัวจะเสียคะแนนนิยมในประเทศของเขาเหมือนกัน
ហើយទីបី រកវិធី ស្ដារ ឡើងវិញនៅកន្លែង ពេល ជាមួយគ្នា ត្រូវ បញ្ចប់ រកវិធី បញ្ចប់ ជម្លោះ
ลองไปฟังพี่เล็กเล่าหน่อยไหมคะ
ឬមួយក៏ យើងនៅប្រើកំហឹងកំហល់
ในห่วงวันสองวันนี้
ครับ
ฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีเขาก็พอมีข่าวหนาหูมากว่าจะมีการลงนามลงนามเนี่ยเขาก็แสดงออกเลยว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ลงนาม
อืม อา เอ
แม้แต่ไอ้ข้อตกลงหยุดยิงอันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร่วมตกลงอะไรด้วย แล้วก็มาพูดในทำนองว่าเหมือนกับว่าถ้าไทยยังคงละเมิดหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย
อืม ก็จะไม่ยอม
เขาก็จะไม่ยอม
อืม
นั่นด้วย แต่พี่มองว่านั่นน่ะเป็นการ acting ของ
อ๋อจริง
ของ
ๆ เขาหาทางลงอยู่
ใช่ เพราะว่าอะไรป่ะอันหนึ่งด้วยหลายเหตุผลนะหนึ่งอ่ะแหล่งข่าวในกองทัพบกระดับระดับผู้ใหญ่เลย
ครับ เออ
บอกว่าได้รับการติดต่อเมื่อห่วงประมาณสองสองสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้
อืม
อืม
รับการติดต่อจากอ่าฮุนมาเน็ต
เออ
แต่แต่แต่พี่ไม่ได้ซักนะว่าตัวฮุนมาเน็ตเลยเองไหมหรือว่าแต่แต่เขา
คณะทำงาน
ครับ
เขาเขาระบุว่าเป็น
ส่งสัญญาณมา
ฮุนมาเน็ตส่งสัญญาณขอเจรจามาเขาก็อยากหาทางลง
เออ อ๋อ อ๋
อ่ะ
อืม
อๆ
อันนี้เป็นข้อมูลจากทบยืนยันเลยนะอันนี้อันหนึ่ง
อืม
แต่เขาจะโชว์เสียท่าไม่ได้ไงอา
ใช่ไม่งั้นเขาจะเสียคะแนนเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการ acting แสดงแบบนี้ก็เหมือนกับทางฝั่งเราเนี่ย
อืม
ครับ
ฝั่งเราจะเห็นได้ว่าอ่ะวันนี้เนี่ย
วันนี้บิ๊กเล็ก
อ่ะบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหม
<chuckles> บอกว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง จี บี ซี นี่ไม่มีแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ
ไม่มีอีกแล้วเปลืองงบเปลืองภาษีใช่ก็คือแต่เพราะอ่าทุกคนรู้ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้เพราะว่ารัฐมนตรีศรีหศักดิ์ซึ่งให้สัมภาษณ์มาก็บอกว่ามันกำลังเป็นไปได้ด้วยดี
อะไรจะเกิดก็เกิด อืม
อืม
มีแนวโน้มมันเหลือแค่สรุปกันอีกนิดหน่อย
อืม เชื่อว่าได้ข้อ
ครับ
ใช่คือเชื่อได้ว่าการลงนามสันติภาพเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแน่ในห้วง
สรุป ครับ อืม
ครับ
อาเซียนซัมมิต
บางช่วงบางตอนนะคะในรายการเมื่อคืนนี้นี่เองคุณผู้ชมสามารถไปดูเพิ่มเติมรายการเต็มๆย้อนหลังกันได้นะคะผ่านทางเพจของ PPTV HD36 แต่ทีนี้เรื่องนี้มีอีกท่านหนึ่งค่ะทางด้านของคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติท่านโพสต์นะคะโพสต์ข้อความใช้หัวข้อว่าคลิปเดียวเสียวสองคนโดยบอกว่าฮุนเซนน่าจะเสียใจที่ไม่น่าปล่อยคลิปค่ะก็น่าจะหมายถึงคลิปเสียงฮุนเซนกับอดีตนายกไทยนะคะและบอกว่าคาดไม่ถึงว่าแค่ขู่ทำเอาอุ๊งอิ๊งหลุดตำแหน่งแต่มันสะเทือนขาเก้าอี้ฮุนเซนเองด้วยสงครามชายแดนคิดว่าไทยจะไม่สู้ที่ไหนได้พังยับเยินทหารตายเป็นเบือเศรษฐกิจล่มสแกมเมอร์รายได้หลักก็พังถูกตราหน้าเป็นประเทศอาชญากรรมข้ามชาติทุกประเทศรุมประนามหยามหมิ่น
ส่วนเก้าอี้ผู้นำนี่นะคะจะรักษาไว้ได้หรือไม่วันพรุ่งนี้สมรังสีค่ะจะประกาศรัฐบาลอิสระเปิดตัวสู้แล้วก็น่าเชื่อนะคะว่าน่าจะมีตะวันตกหนุนหลังจะฝ่าพายุรุนแรงครั้งนี้ไหวหรือไม่สำหรับฮุนเซน
ฮุนเซนอ๋อฝั่งถึงกัมพูชานะคะ
อืม